สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัยนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวนี้แพ้น็อกในรายการ ONE ลุมพินีนะครับ โดยการชกกับเมืองไทย พีเค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ก็เป็นทางด้านเมืองไทยนะครับ ฟันศอกชนะน็อกกุหลาบดำยกที่ 3 นะครับ หลังจากที่กุหลาบดำแพ้นี่เจ้าตัวนี่ก็โพสต์นะครับ โพสต์ขอโทษนะครับ ขอโทษแฟนมวยและ FC ทุกท่านนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่าผมต้องขอโทษแฟนมวยและ FC และก็หัวหน้าคณะด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถนำชัยชนะกลับมาฝากได้ คุณไม่ได้มายืนจุดนี้ คุณไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บขนาดไหน โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับ ผมเต็มที่แล้วครับ หลังจากที่กุหลาบดำโพสต์ไปนะครับ ก็มีแฟนมวยต่างๆนะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ทั้งในเพจและใน Facebook ส่วนตัวของกุหลาบดำด้วยนะครับ บอกว่าชกมีแต่หมัดบ้างนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ไปทำงานก่อสร้างดีกว่า ไปทำอาชีพอื่นดีกว่า ชกมวยโง่แบบนั้นแบบนี้นะครับ ก็ทำให้กุหลาบดำนะครับ แหมก็น้อยใจนะครับ ก็เลยออกมาโพสต์นะครับ บอกว่าใครจะว่ายังไงก็ว่าไป ผมทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้ว ไม่ได้เป็นตัวผม คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก ผมสู้เพื่อจะหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวของผม ขอแค่ครอบครัวของผมมีกินมีใช้ ถึงผมจะเจ็บ แต่ผมก็มีความสุขที่ได้เลี้ยงดูครอบครัวครับ นี่คือคำพูดของกุหลาบดำนะครับ ก็ถือว่าต้องให้กำลังใจเขานะครับ เพราะนักมวยนะครับ ไม่แพ้ก็ชนะแหละครับ มีแค่ 2 อย่างนะครับ ก็เรียกได้ว่าเลือดนักสู้นะครับ ไม่มีใครอยากจะแพ้หรอกครับ กุหลาบดำเขาก็ตั้งใจเต็มที่นะครับ แต่วันนี้ต้องให้เครดิตเมืองไทยด้วยนะครับ เพราะเมืองไทยนี่ซ้อมมาดีนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ จังหวะนั้นนี่ไม่ใช่แต่กุหลาบดำนะครับ คนอื่นโดนนี่ก็มีโอกาสร่วงได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ กุหลาบดำนี่ก็บอกแล้วนะครับว่าเขานี่ชกมวยเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ หาเลี้ยงดูพ่อแม่และก็ครอบครัวของเขานะครับ เพื่อให้ครอบครัวของเขาอยู่สบายนะครับ แฟนมวยก็อย่าไปคอมเมนต์อะไรที่แรงๆนะครับ ไปบอกเขาทำอาชีพอื่นบ้าง อะไรแบบนี้บ้างนะครับ คือนักมวยเขาก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะครับ เราควรให้กำลังใจเขานะครับ ก็หมัดมวยนะครับ มีแพ้มีชนะนะครับ กีฬานะครับ ก็ต้องให้กำลังใจนะครับ ก็เหมือนคำพูดที่ว่ายินดีกับผู้ชนะ ให้กำลังใจผู้แพ้นะครับ กุหลาบดำแพ้วันนี้ วันข้างหน้าเขาอาจจะชนะนะครับ ในวันที่เขาชนะแสงมณี คนก็ชื่นชมเขา แต่วันนี้เขาแพ้เมืองไทย กลับไปต่อว่าเขานะครับ อันนี้เราก็ต้องให้กำลังใจนะครับ และก็เห็นใจกุหลาบดำนะครับ เพราะนักมวยทุกคนนะครับ เป้าหมายก็อยากที่จะชนะนะครับ แต่ชัยชนะนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาได้ง่ายๆนะครับ กุหลาบดำนะครับก็สู้กับเมืองไทยได้ดีแล้วนะครับ ไฟต์นี้ก็ถือว่าสู้ได้สนุกนะครับ แต่เราก็ต้องให้เครดิตนะครับเมืองไทยนะครับ วันนี้นี่เขาเตรียมตัวมาดีนะครับ ซ้อมมาดีนะครับ เรียกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ โดนนี่ก็อยู่ได้นะครับ พอกุหลาบดำโดนเข้าไปนี่ก็เรียกได้ว่าทนไม่ได้นะครับ นี่เราก็ต้องให้กำลังใจนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นี่กุหลาบดำได้ทำหน้าที่ที่ดีแล้วนะครับ ดูครับ โดนเต็มๆ ขนาดนี้ครับ ใครจะทนได้นะครับ แหม ก็ต้องเข้าใจนะครับ นักมวยนะครับ หัวอกนักมวย ชีวิตหมาล่าเนื้อนะครับ อันนี้ก็ต้องยินดีกับผู้ชนะ ให้กำลังใจกุหลาบดำต่อไปนะครับ ก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยครับ
อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับ หรือต้องการลุ้นมวยนะครับ แอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ มีระบบมาตรฐานนะครับ เดิมพันมวยนะครับ มวยพักยกนะครับ มีเรทราคาให้ดูนะครับ พร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับ สนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ